โค้ชนิตยาพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวตลาดน้ำบางน้อยนะคะ ตลาดน้ำบางน้อยนะคะ ตั้งอยู่ที่วัดเกาะแก้วนะคะอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ตลาดนี้นะคะจะมีอายุ100 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ตลาดนี้ก็จะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีผลผลิตของชาวสวนที่นี่นะคะ ออกมาจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือของกินนะคะ หลากหลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นธรรมชาติเพราะว่าตลาดน้ำนี่นะคะ ที่จะแม่กลองเนี่ยจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยจะมีหลายตลาดมากเลยนะคะ ก็จะมีทั้งตลาดน้ำอัมพวาที่ไม่ไกลกัน อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่ของโค้ชนิยานะ ได้ของโปรดแล้วค่ะ คือขนมกล้วยนะคะ ที่คุณแม่ชอบทานมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ยังจะเป็นขนมกล้วยที่ทำแบบกล้วยเยอะมากๆเลยนะคะ ผสมแป้งน้อยนะคะ แล้วก็มีอาหารหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ คุณแม่ก็พาคุณแม่มาเดินเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานมือที่เป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหวายนะคะ คุณแม่ก็คงจะได้ของติดมือไปแน่นอนเลยนะคะ เพราะคุณแม่ก็ตามหาของที่แม่อยากได้เหมือนกันนะคะ คือก็มาหาตะกร้านะคะ ตะกร้าหวายของคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ ตะกร้าหวายที่คุณแม่อยากได้ก็จะไปเอาของไปใส่บาตรช่วงเช้าๆ คุณแม่จะใส่บาตรทุกเช้านะคะ ถ้าใครสะดวกนะคะ ก็มาเที่ยวตลาดน้ำบางน้อยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ ฝากติดตามเพจ ทานหวานได้สุขภาพดีby โค้ชนิตยานะคะ